สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเรา หลังผลสลากออกงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะคะ ผลสลากที่ออกคือ 690 แล้วก็ 60 นะ เลข 6 กับเลข 9 มาจริงๆนะคะ มาทั้งบนล่างเลยนะคะ ไม่ปล่อยให้โอกาสตัวเลขอื่นมาด้วย นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีโชคมีลาภนะแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ท่านใดยังไม่มีโชคแอดก็จะลงให้งวดต่อไปนะคะ 1 มิถุนายนให้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะลงให้น่าจะ 2 EP นะคะ เท่าที่แอดมีก่อนนะ และงวดต่อไปน่ะจะเป็นหวยสัญจรจังหวัดชัยนาทนะคะ บางท่านก็อาจจะหาข้อมูลหรือแนวทางเกี่ยวกับ จังหวัดชัยนาท ไว้รอแล้วก็ได้นะคะเรามาดูนะคะสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมนั้น มีแนวทางไหนที่เข้าบ้างแม่นบ้าง เรามาดูกันนะคะแอดขออนุญาตรีวิวนะคะ เผื่อว่าจะ อยากตามแนวทางของเจ้านี้เจ้านี้อีกในงวดต่อๆไปนะคะ เริ่มที่แนวทางของท่านนี้เลยนะคะแอดฟินิกเจ้านี้เข้า2ฉบับฉบับแรกฝั่งซ้ายมือแอดนั้นค่ะก็จะเป็นชุดสายในบอกมานะคะ ซึ่งเข้าตัวไหนล่ะ เข้าเลขเด่น9นะคะแล้วก็ได้ที่เป็น 902 ตัวบนตรงๆนะคะอีกฉบับหนึ่งเป็นฉบับโค้งสุดท้ายนะคะ ก็เข้าตัวไหนนี่ เข้าเลขเด่น0นะคะได้602 ตัวล่างตรงๆนะคะแล้วก็ได้902 ตัวบนตรงๆนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูแนวทางของคุณหญิงงามใจนะเจ้านี้เข้าแนวทางที่เป็นเลขเด่น9นะคะ9อยู่ที่หลัก10บนเนาะแล้วก็ได้902 ตัวบนตรงๆเลยนะ ต่อไปนะคะแนวทางของแอดนางฟ้านาคีนะคะเจ้านี้เข้าอีกแล้วนะคะได้แนวทางเลขเด่น9กับ0ใช่ไหม9อยู่ที่หลัก10บนและ0นั้นนะคะอยู่ที่หลักหน่วยล่างและหลักหน่วยบนนะคะแล้วได้902 ตัวบนตรงๆซึ่งเป็นตัวเน้นด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูแนวทางของท่านไหน แนวทางของเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ ลืมลบ <laughs> ต่อไปค่ะแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลเจ้านี้เข้าประมาณ3ฉบับฉบับแรกฝั่งซ้ายมือเป็นฉบับบ้านไผ่เมืองพลนะคะเข้าตัวไหนได้9 09 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะต่อไปฉบับที่2เป็นฉบับคมประทุมทองนะเจ้านี้ฉบับนี้เข้า ที่เป็น09 2 ตัว บนเข้าตัวกลับนะคะแล้วก็ได้06 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับด้วยนะคะและฉบับที่3ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางชุดรวมนะคะซึ่งให้มาเข้าตัวไหนบ้าง ได้ที่เป็น09 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนั่นเองนะคะต่อไปค่ะเรามาดูแนวทางของซองแดงนะเจ้านี้นะคะเข้า ที่เป็นแนวทางเลข เด่นสั่งวิ่ง0นะคะแล้วก็ได้90 2ตัวบนตรงๆเลยนะคะต่อไปเลขเด็ดใบดำนะคะเจ้านี้เข้าแนวทางที่เป็นเลขชี้กัด9นะคะแล้วก็ได้ที่เป็น902ตัวบนตรงๆนะคะมาต่อเลยนะคะที่แนวทางของรัฐเฉพาะสายทหารเจ้านี้เข้าตัวไหนเข้าแนวทางที่เป็น90นะคะต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ90ให้มาก็เป็นตัวเด่นนะคะก็ได้902ตัวบนตรงๆใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะแม่จำเนียนนะคะเจ้านี้เข้าตัวไหนเนี่ยเข้า09 2ตัวบนเข้าตัวกลับนะมาต่อที่แนวทางของ ใครเนาะเจ้านี้ ไก่โต้งนำโชคเนาะ <laughs> เจ้านี้นะคะ ก็ได้60 2ตัวล่างตรงๆนะคะถ้าใครกลับหัวก็จะได้902ตัวบนตรงๆด้วยนะคะแอบไม่ได้จับคู่ให้นะคะเพราะว่าเลข6เลข9นั้นนะคะก็ให้กลับหัวด้วยนะคะแอบก็บอกไว้ประจำเนาะสำหรับทางของ พ่อใหญ่วิทย์ไก่โต้งนะคะซึ่งเป็นฉบับไก่โต้งนำโชคนะคะต่อไปนะคะแนวทางของแอโกสัมพีนักคำนวณเข้าตัวไหนล่ะแอบหาแป๊บหนึ่งนะคะ หาแป๊บหนึ่งหาแป๊บหนึ่ง ต้องบอกว่าเจ้านี้เนี่ย เข้านะเห็นไหม เดี๋ยว <laughs> นี่เข้าเลขวิ่งบน6กับ9นะคะได้90 2ตัว บนตรงๆนะคะแอบไปได้ต้องบอกว่าแอบไปได้60 2ตัวล่างตรงๆด้วยใช่ไหมคะเห็นไหมแต่ว่าไปลงที่ล่างนะคะเห็นไหมแล้วก็แนวทางล่างนั้นนะคะได้ แนวทางเลขวิ่ง0นะคะ09แอบไปขึ้นบนด้วยนะคะ <laughs> ค่อนข้างที่จะยุ่งๆนิดนึงเนาะสำหรับเจ้านี้ เจ้านี้นะคะก็เข้าบ่อยนะเอกสพีนักคำนวณนะคะได้มายังไงจะลงให้สำหรับงวดต่อไปนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ เด็กตากซึ่งเป็นแนวทางล่างเข้าตัวไหนแอดดูแป๊บนึงนะนี่ได้60 2ตัวล่างตรงๆเองเลยนะ <laughs> ต่อที่แนวทางของ แม่หนิงรับทรัพย์รับโชคลาภนะคะงวดนี้เข้า902ตัวบนตรงๆนะคะมาที่แนวทางของ นักคำนวณบ้านนอกนะคะเข้าแนวทางฉบับ ที่2ซึ่งลงให้นะคะก็เข้าเป็นตัวรองนะนี่ได้062ตัวล่างเข้าตัวกลับนั่นเองนะคะต่อไปค่ะแนวทางของแอดมรกตนะคะซึ่งก็เข้าแนวทางเลขวิ่งบน9นะแล้วก็ได้90 2ตัว บนตรงๆนะคะ เจ้านี้อาจจะลงให้วันนี้และเป็น EP แรกของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะคะ ก็รอดูกันนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์เกิดบ้านไร่นะคะ เจ้านี้เข้าตัวไหนล่ะ เข้าแนวทางที่เป็นเลขเด่น0บนใช่ไหม แอบไปได้062ตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็ได้แนวทางที่เป็นเลขเด่นล่าง0และได้062ตัวล่างเข้าตัวกลับด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของ หนุ่มตาคลีนะ เข้าที่เป็นแนวทางเลขวิ่งบน 6 นะคะ แล้วก็ได้ชุดรอง 9063 ตัวโต๊ะนั่นเองนะคะ เรามาที่แนวทางของ อาทิตย์ท่าตะโกนะคะ เจ้านี้เข้าแนวทางเลขเด่น0นะคะ 0 มาทั้งหลักหน่วยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะ แล้วก็ได้06 2 ตัว ล่างเข้าตัวกลับนั่นเองนะคะ ต่อที่แนวทางแอดจิน เจ้านี้เข้าตัวไหน เข้าแนวทางเลขวิ่งรูด 9 นะคะ ใช่ไหม แล้วก็ได้ที่เป็น 902 ตัวบนตรงๆนะ มาที่แนวทางของเจ้านี้เลยนะคะ คนบ้านโคกฉบับเทวดานะ เจ้านี้นะคะ ก็เข้าแนวทางวิ่งรูด 9 นะคะ แล้วก็ได้ 90 2 ตัวบนตรงๆนะ มาที่ทางของคนชอบเสี่ยงโชคหรือว่าคนชอบซื้อหวยนะคะ เจ้านี้ก็เข้า 09 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะ แต่ให้ตรงๆนะ แต่ว่าเข้าตัวกลับนะคะ บางท่านก็จะได้นะคะ ต่อที่แนวทางของท่านไหน แอร์สนแตงนะคะ เจ้านี้นะคะเข้า ที่เป็นตัวไหนบ้าง แอดดูแป๊บนึงนะ เข้าแนวทางเลขเด่น 6 เลขเด่น 0 นะคะ ได้ 06 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับได้ 09 2 ตัวบนเข้าตัวกลับด้วยนะ มาที่แนวทางของแอดสุนทรอักนิถินนะคะ เจ้านี้เข้าตัวไหนเข้า 0963 ตัวโต๊ดนะคะ แล้วก็ให้ 90 ล่างใช่ไหม แต่ว่าไปขึ้นบนตรงๆนั่นเองนะคะ ถ้าใครที่กันไว้ก็จะได้นะ มาที่แนวทางของ หวยเบงปอนะ เจ้านี้นะคะ เข้าแล้วนะคะ ได้ตัวไหนล่ะ ได้ 062 ตัวล่างเข้าตัวกลับนั่นเองนะคะ มาที่ทางอาจารย์นำโชคนะคะอาจารย์นำโชคงวดนี้เนี่ยเข้าแล้วนะ ได้ 602 ตัวล่างตรงๆนะแต่มาที่แนวทางของ แอดกิตธนกฤษนะ ซึ่ง ในงวดนี้นะคะ เข้าตัวไหนล่ะ นี่ได้6 062 ตัว ล่างเข้าตัวกลับนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะแอดดังเม็ดทรายนะ เจ้านี้นะคะเข้าชุดโต๊ดเดี๋ยวหาแป๊บนึงอยู่ตรงไหน นี่ 069 3 ตัวโต๊ดนะคะ ซึ่งเจ้านี้แอดลงให้อยู่นะ สามารถที่จะย้อนดูได้เลยนะคะ สำหรับแนวทางทุกแนวทางที่แอดนำมารีวิวก็คือแนวทางที่แอดได้ลงไว้สำหรับงวดนั้นๆนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูแนวทางของ แอดน้ำค้างนะคะ เจ้านี้เข้า2ฉบับ ฉบับแรกฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นแนวทางบนนะคะ เข้าตัวไหนนี่ได้092ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็ฉบับที่2เป็นแนวทางล่างให้มาก็เข้า60 2ตัว ล่างตรงๆนะคะ ใช่ไหม แอดนำเสนอถูกไหมคะ <laughs> ฉบับแรกเป็นแนวทางบนก็เข้า092ตัวบนเข้าตัวกลับเนาะแล้วก็ฉบับที่2เป็นแนวทางล่างให้มาก็เข้า602ตัว ล่างตรงๆนะคะ และ2ฉบับนี้นะคะก็เห็นไหมคะตัวนี้ นี่กับนี่ <laughs> ก็ ให้กันไว้ด้วยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดกอนเกมนะคะเข้าตัวไหนนี่เข้าอีกแล้วนะคะเจ้านี้ได้062ตัว ล่างเข้าตัวกลับนะคะซึ่งเจ้านี้ เข้าบ่อยนะตัวเลขก็ไม่ได้เยอะด้วยนะคะ มาที่ทางแอปประเสริฐจันทพันธ์นะคะเจ้านี้เนี่ยเข้า902ตัวบนตรงๆนะต่อไปนะคะเรามาดูในทางของ แอดทิเบตนะคะเจ้านี้เข้า2ฉบับนะคะหรือฉบับที่2ก็มาดูกันก่อนอ่ะฉบับแรกฝั่งซ้ายมือนะคะก็เข้าตัวไหนนี่ได้902ตัว บนตรงๆนะคะแล้วก็ได้062ตัวล่างเข้าตัวกลับตัวฉบับที่เป็นสูตรร้อยมาลายชุดปลดหนี้ชุดเต็มนะคะ และฉบับที่2ฝั่งขวามือนะคะก็จะเป็นชุด วัดใจล่างเม็ดเดียวนะคะแต่ว่า ขึ้นบนนะคะถ้าใครกันไว้ก็จะได้นะคะใช่ไหมให้90น่ะนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ คุณพระจิตราศีเจ้านี้เข้าตัวไหนแอดหาก่อนนะนี่ได้609 3ตัวโต๊ดนั่นเองนะคะต่อไปค่ะแนวทางของท่านไหนแนวทางของ แอดย้อยอินเตอร์นะคะเข้าตัวไหน เข้าที่เป็นตัวกัน09 2ตัวบนเข้าตัวกลับนะได้แนวทางที่เป็นเลขเด่นบน0ด้วยนั่นเองนะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอดโอยนะคะเจ้านี้เข้าตัวไหน เข้า60 2ตัวล่างตรงๆนะคะเจ้านี้ก็จะเป็นชุดรวมนะคะต่อไปค่ะแนวทางของชุด2ตัวบนแอดยาทิพย์นะเข้าตัวไหนคะนี่ได้09 2ตัวบนเข้าตัวกลับนั่นเองนะคะมาที่แนวทางของท่านไหน คำชะโนดนะคะคำชะโนดฉบับที่เป็นสีเขียวนี้นะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภานะคะ เข้าตัวไหนเลขเด่นเข้าที่เลข 9 นะคะ ได้ 3 ตัว 690 ตรงๆนะคะ แล้วก็ได้ 90 2 ตัวบนตรงๆนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะแนวทางของให้ในใจนะคะ เจ้านี้ ชุด 2 ตัวนั้นไม่เข้านะ แต่ว่าถ้าใครที่จับ 96 กับเลข 0 นะคะ ก็จะได้ชุด 3 ตัวโต๊ดใช่ไหมคะถือว่าเข้าไหม ก็ถ้าใครจับก็จะได้นั่นเอง ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของแอดคมนะ สำหรับในงวดนี้นะคะ เข้าตัวไหนบ้างแอดดูแป๊บหนึ่งนะ นี่ได้06 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็ได้ที่เป็น 09 2 ตัวบนเข้าตัวกลับด้วยนะคะ ต่อไปค่ะแนวทางของ แอปรีชาเข้า 90 2 ตัวบนตรงๆนั่นเองนะคะ เจ้านี้เข้าบ่อยนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์นัทนะคะซึ่งงวดนี้เข้าแนวทางที่เป็นเลขเด่น0นะคะ ได้ 09 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็ได้ 60 2 ตัว ล่างตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้แอดชวดไปนะแอดชอบ70ออก60ซะงั้น <laughs> ลอตเตอรี่ก็ <laughs> ไปเป็นกราดเศษเลย <laughs> นะ ต่อไปนะคะในทางของแอดเยแลนะคะซึ่งเข้าที่เป็นชุด2ตัวหม้อโรงทานนะคะได้นี่60 2ตัวล่างตรงๆนะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านนี้ ท้าวพันศักดิ์ นะเข้าตัวไหนล่ะเข้าแนวทางเลขวิ่ง9นะเห็นไหม เห็นไหมคะ เลขวิ่ง9โอ้ย <laughs> เลขวิ่ง9นะคะเราก็ได้ที่เป็น90 2ตัวบนตรงๆใช่ไหม3ตัวเข้าไหมไม่เข้านะ ก็เข้าเลขวิ่งแล้วก็เข้าชุด2ตัวนะคะสำหรับแนวทางของ ท้าวพันศักดิ์นี้นะคะเจ้านี้ก็จะลงให้นะได้ข้อมูลมาแล้วล่ะสำหรับงวดวันที่1มิถุนายนนะคะ ต่อไปนะคะต่อไป ก็จะเป็นแนวทางของ แอดนางฟ้าพารวย9นะคะเข้าตัวไหนล่ะ เข้าตัวไหนแอดดูแป๊บนึงนี่ได้09 2ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะแต่ว่าบางท่านก็อาจจะ กลับก็จะได้นะคะใช่ไหม ต่อไปค่ะแนวทางของ อาจารย์เอกคำนวณเลขนะคะเจ้านี้เข้าตัวไหนล่ะแอดดูแป๊บนึงนะ เข้านี่90 2ตัว บนตรงๆนั่นเองนะต่อไปค่ะเรามาดูแนวทางของคุณดิวยูซีนะคะเจ้านี้เข้าตัวไหนเนี่ย เข้าแนวทางรูด9นะคะ ได้ที่เป็น90ใช่ไหมอยู่ตรงไหนนะนี่นี่90 2ตัวบนตรงๆซึ่งเป็นตัวเน้นนะคะแล้วก็เลขดับ บน3นั้นก็ผ่านนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเลขปิดท้ายเข้าตัวไหนเจ้านี้นี่ได้90 2ตัว บนตรงๆนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของ ภาพสนาปกแดงนะคะ เจ้านี้เข้าตัวไหนบ้าง นี่ได้แนวทางที่เป็น06อุ้ยไปไหนแล้ว <laughs> ได้แนวทางที่เป็น06 2ตัว ล่างเข้าตัวกลับนะคะได้09 2ตัว บนเข้าตัวกลับนะคะ ต่อไปเลขเด่นตารางรางวัลนะคะลงวันพฤหัสบดีนะคะก็ เข้าที่เป็นเลขเด่น0นะคะ และให้2ตัวมาด้วยนะคะนี่ได้06กับ09ใช่ไหมคะ และเลข โดดเลขรองนะคะนี่ได้ เลข0นะคะ0นั้นนะคะอยู่ที่หลักหน่วยบนและหลักหน่วยล่างเลยนะคะ ต่อไปค่ะแนวทางของ เลข8ทิศนะคะ เจ้านี้เข้าแนวทางเลขเด่น0นะคะ แล้วก็ได้ที่เป็น06 2ตัว ล่างเข้าตัวกลับนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในทางของล็อกพารวยนะคะ เจ้านี้เข้าล็อกไหนบ้าง เข้าล็อก6ได้60 2ตัว 2ตัวล่างตรงๆนะคะ แล้วก็ได้ล็อก9ได้2ตัวบนตรงๆนั่นเองนะคะ และเข้าล็อก0ด้วยเห็นไหมคะนี่06กับ09 <laughs> อันนี้ เจ้านี้ก็ค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยนะคะ แต่บางงวด ไม่เข้าแต่จะเป็นส่วนน้อยนะคะ ต่อไปค่ะในทางของสุดทางพลังงานดีนะคะ เจ้านี้เข้าในทางเลขเด่น0แล้วก็เลขรอง6ด้วยใช่ไหมคะ แล้วได้ที่เป็น0660 2ตัวล่างเข้าตัวทั้งตรงทั้งกลับนั่นเองนะใช่ไหม ใช่ไหมคะ ก็เข้านะเลขเด่นเลขรองเข้าทั้งบนล่างเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหนแนวทางของมาให้ลาบนะคะ เจ้านี้เข้าแนวทาง062ตัว ล่างเข้าตัวกลับซึ่งเป็นตัวเน้นนะคะ แล้วก็เข้าตัวรองด้วยเห็นไหม ต่อไปนะคะรวยและนะคะ เจ้านี้ก็เข้าแนวทางเลขเด่น6กับ9นะคะ และได้2ตัวด้วยนะคะ เห็นไหมนี่60กับ90 60เข้า2ตัวล่างตรงๆนะคะ แล้วก็ได้90 2ตัวบนตรงๆด้วยนะคะ เข้าทั้งเลขเด่นแล้วก็ชุด2ตัวบนและ2ตัวล่างนั่นเองนะ ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแนวทางของแอดบีวันนานะคะ เจ้านี้เข้าไหมเข้าตัวไหน เข้าที่เป็นแนวทาง รูด0บนนะคะ แล้วก็ได้09 2ตัวบนเข้าตัวกลับนั่นเอง ซึ่งเป็นตัวเน้นใหญ่ๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะที่แล้วอาจารย์ช้างนะคะ เจ้านี้เข้าตัวไหนเข้าแนวทางเลขเด่น6เลขรอง9นะคะ ได้ที่เป็น 902 ตัวล่างโอ้2ตัวบนตรงๆด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของศิลาเลขนะสำหรับเจ้านี้นะคะ ต้องบอกว่าให้ 06 บนใช่ไหมแต่ว่าไปเข้า2ตัวล่างเข้าตัวกลับนะใช่ไหมคะต่อไปค่ะเงินล้านในงวดนี้นะคะเลขเด่นเข้าที่เลข9กับเลข6นะคะได้ที่เป็น902ตัว บนตรงๆนะคะแล้วก็ได้ที่เป็น602ตัวล่างตรงๆด้วยนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นในทางของ ท่านนี้นะคะ อ่านระเด่นต้องบอกว่าเจ้านี้เนี่ยให้ที่เป็น แนวทาง เข้าที่เป็นเลขเด่นล่าง0นะคะแต่ต้องบอกว่าให้90ล่างใช่ไหมแต่ว่าไปขึ้นบนนั่นเองนะคะ แต่ถ้าท่านใดนะคะที่จับเองก็จะได้เองนะ <laughs> นะคะในตารางเห็นไหมคะ และปิดท้ายที่เลขลับวงในกองสลากนะคะซึ่ง ให้90ล่างใช่ ให้90ล่างใช่ไหมแต่ว่าไปขึ้นบนตรงๆนะคะท่านใดนะคะที่กันไว้ก็จะได้ใช่ไหมคะ สำหรับแนวทางที่แอดได้นำมารีวิวนี้นะคะแอดหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับงวดต่อๆไปเผื่อว่ามีหลายๆท่านอาจจะหาแนวทางยังไม่ได้ออก จะหาจะตามเจ้าไหนนะคะก็แอดนำมาแบ่งปันกันนะคะ แล้ว แนวทางที่แอดได้นำมาแบ่งปันนี้สำหรับคลิปรีวิวนะคะก็จะ ทำในงวดต่อๆไปเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้า แอดมีเวลาหรือมีเวลาเยอะยังไงนะคะก็จะ ลงแนวทางให้เยอะๆนะคะ สำหรับงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นี้นะคะจะเป็นหวยสัญจรจังหวัดชัยนาทนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบหวยสัญจรนะก็อาจจะหาข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดชัยนาทก็ได้นะคะ สำหรับในวันนี้นะ จะลงแนวทางให้งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นี้ก็คือ 2 EP ไปก่อนนะคะเท่าที่แอดมีนะเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ